ต่อวัน โดยมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน8 บาท สุ่มตัวอย่างคนงานมา40 คน จงหาความน่าจะเป็นที่คนงานจะได้ค่าจ้างโดยเฉลี่ยข้อกมากกว่า64 บาท ข้อขอระหว่าง60ถึง63 บาท
อันนี้ อันนี้มันให้
อันนี้
อันนี้มันให้ n มานี่อาจารย์
รู้ขนาดประชากรไหม
รู้
แสดงว่ารู้ n ใหญ่ นะ200คือ n ใหญ่ เขียนตัวเล็กๆเข้าไปตรงเหนือตัวเลข มิว 62ซิกมา8สุ่มคนงานมากี่คน
40
40เป็น n เล็ก ตัวอย่าง4นะตัวอย่าง4เพราะงั้น n ใหญ่เท่าไหร่นะ
200
200มิว
2
ซิกมา
8
n เล็ก
4
40
คำถามข้อกถามว่าความน่าจะเป็น P เขียน P เสมอนะความน่าจะเป็นที่อะไรสุ่มตัวอย่างมาแล้วถามอะไรความน่าจะเป็นของอะไร อ่านเนี่ย ความน่าจะเป็น
มากกว่า64 บาท
เราชีตเราไม่มีเหรอเรามีคนเดียวเหรอชีตอ่ะสองคนเรียนนะชีตอันเดียวเนี่ยนะ
ที่แล้วโจที่แล้วไม่มาครับ
ใครไม่มา
เนี่ยครับ
แล้วได้ยัง ทำไมยังไม่ได้อ่ะ
ไปเสม็ดเสร็จทุกราย
เอาแล้วเนี่ยเอามาจากไหน
อันนี้เพิ่งได้ตามเพิ่งจากผม
แล้วแผ่นนี้ได้ยัง
ยังครับ
ทีหลังมันอยู่ตลอดนะ
เขาไปเที่ยวมา
แน่นอนเลย
ถ้ามันได้งั้นเนี่ยเอาเราไป
เขาเที่ยวมา
แล้วนี่ปิดอย่าไปดูวิธีทำ ปิดอย่างเงี้ยเอาไปดูวิธีทำเดี๋ยวมันไม่เข้าใจ ยาวแบบสุ่มตัวอย่างยาวเลยอ่ะ ทำไงอ่ะ ทำไงทำไง
ทำไง เออโอ้
ไม่รู้เรื่องเลย
อาจารย์อย่าว่ามันครับ
ผู้ใหญ่ให้ของมาห้าเดี๋ยว
อย่าว่ามันครับ
ใจเลย เปิดหน้าที่เรียนอยู่
บอกแล้วอย่าคุยกับญี่ปุ่นเยอะ
อ้าวข้อกอไก่ทำอะไรข้อกอไก่เร็ว ความน่าจะเป็นอะไร P ของ x bar มากกว่า
64
64หยุดจดอยากเรียนรู้เรื่องไม่ต้องจดประเดี๋ยวก็จดที่หลัง แปลงคะแนน x bar เป็นคะแนนมาตรฐาน Z มีค่าเท่ากับ x bar ลบมิวหารซิกมาของ
บาร์
x bar นี่คือสูตร หากินตลอด จะหาซิกมาของ x bar ได้จากเรารู้ n ใหญ่ยังไม่จบนะซิกมาของ x bar หาได้จากสูตร ซิกมาหารด้วย square root n เล็กคูณกับ square root n ใหญ่ลบ n เล็กหาร n ใหญ่ลบ
อ่า อ่า
1นี่คือสูตร
โอ้โห
ที่ต้องหาเพราะฉะนั้นเราก็
ปาดโท
แทนซิกมาด้วย
มีที่ง่ายกว่านี้ไหม
8 หาร square root
มีที่ง่ายกว่านี้ไหม
n เล็ก 40 เครื่องคิดเลขเตรียมพร้อมให้ครูนะ n ใหญ่ 200 ลบ n เล็ก
40
40 หาร n ใหญ่ 200 ลบ 1 เวลานี้เราจะเรียนใช้เวลาไม่ทันซะละเพราะมาสายไม่กดเครื่องคิดเลขมันเลยสมมติเขาคิดถูกทุกคนดูในเอกสารเขาคิดถูกเขาคิดถูกมาดูสมมติเขาแล้วมาดูในชีตเลย
สมมติเขาคิดถูก 1.134
1.134 สมมติเขาคิดถูกนะ
อ่า
สมมติครับ
โอเค เดาเอาว่าเขาถูกไม่งั้นเราไม่ทันเวลาเรียนทั้งชีตทั้งหมดวันนี้
จะคิดว่าเขาถูกแล้ว
1.134
134
1.134 เราไปคิดเองที่บ้าน 1.134 เป็นค่าของซิกมา x bar มิวรู้
มิวรู้
มิโอโล
เพราะฉะนั้นแปลงคะแนน x bar ที่เป็นคะแนนดิบเป็นคะแนนมาตรฐานเท่ากับ p ของ 64 ลบเฮ้ยมากกว่าแปลงก่อนแล้วไปเดี๋ยวค่อยไปเขียน แปลง z ก่อน z เท่ากับ 64 ลบ 62 มิว หารด้วยซิกมาของ x bar 1.1 134
1.134
34
คราวนี้สมมุติเขาคิดไม่ถูกคิดเอง2หาร 1.134 สิ
สองหาร
2หารด้วย 1.134 ฮะ
1.76 1.763
1.76
63
สี่ดิ
68เหรอ
หกสี่ดิ
63
763 Z เป็น 1.763 แปลงคะแนน Z ได้มาแล้วเราก็เขียนตรงนี้ ความน่าจะเป็นที่ x bar มากกว่า 64 แปลงเป็นคะแนนมาตรฐานได้ Z มากกว่า 1.76 ยังไม่จบนะคราวนี้เป็นเรื่องที่ไม่มีในเอกสารนะ เราก็วาดรูป วาดรูปโค้งปกติมาตรฐานนะ แค่ตรงกลางตรงนี้0 1.76 โดยประมาณอยู่ตรงนี้ ว่า 1.76 เปิดตารางค่า z 1.76
0.46
0.45 0.4608 เหรอ
อะไรนะ
0.4
0.4608
0.4608
4608
0.4608 คือพื้นที่ที่ครูเอาลูกศรชี้ให้ดูตรงนี้ แต่โจทย์บอกว่ามากกว่า แปลความว่าความหมายเวลานี้คำถามถามตรงที่ครูตีเส้นทแยง ก็จะเท่ากับ
0.
0.5 ลบ 0.4608 พื้นที่ครึ่งลูกมัน 0.5 หาที่ตรงนี้ก็เอา 0.5 ตั้งลบด้วยตรงนี้คำตอบก็เป็น 0.0392 เป็นคำตอบ เชิญ
จดก่อนจดก่อน
เครื่องคิดเลขยังยอมแพ้